สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับวันนี้ก็เจอกันคลิปที่2นะครับและคาดว่าน่าจะคงจะเจอกันอีกไปหลายครั้งนะครับในค่ำคืนนี้อย่าลืมนะครับในรอบ FP2 นะครับจะเริ่มต้นเวลาประมาณ2ทุ่มครับถ่ายทอดสด2ช่องทางเหมือนเดิมก็คือ Sport TV 2 แล้วก็ BT Sport 2 ครับเน็ตใครที่เร็วแล้วก็แรงเนี่ยก็สามารถที่เข้าไปรับชมได้นะครับพิมพ์ search หากันเองใน Google นะฮะรอบแรกไม่ได้ก็เข้าเข้าออกออกอยู่แบบนั้นนะครับผมใช้สูตรนั้นนะฮะมันถึงจะสามารถเข้าได้เพราะว่ามีคนเข้าไปชมเยอะเนี่ยบางทีสัญญาณมันก็อาจจะไม่ดีนะครับดังนั้นก็นะอยู่ที่ความพยายามด้วยนะครับวันนี้ที่ซักเซนริงเยอรมันนะครับดินฟ้าอากาศก็ถามว่าเป็นใจไหม แม้ว่าจะไม่มีฝนนะครับแต่ความครึ้มทุกคนจะได้เห็นนะครับเมฆก็เต็มเลยนะฮะแต่ฝนก็ไม่มานะครับอุณหภูมิในพื้น track ค่อนข้างต่ำ ในโค้งที่ 13 ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายเนี่ยมีการทำเป็น layout ใหม่นะครับก็คือเป็นพื้นที่ long lap นะครับ long lap penalty ใครที่ทำผิดกฎก็จะถูกลงโทษตรงนี้กันนะครับ นักแข่ง 2 คนนะฮะวันนี้ที่ไม่ได้ลงแข่งขันไม่ได้มาด้วยเพราะว่าเจ็บครับบาดเจ็บเจ็บหนักพักยาวกันไปก็คือ 2 คนจาก Honda ครับนักแข่งหมายเลข 36 จวนเมียของ Repsol Honda นั้นบาดเจ็บที่มือนะครับดังนั้นรถของเขาก็ถูกโชว์ใน pit garage อยู่นะครับแต่เจ้าตัวก็ไม่มานะฮะส่วนอีกคันหนึ่งก็คือเป็นคันหมายเลขเบอร์ 42 นะครับของ Alex Rins ของทีม LCR Honda ก็จะมีรถมาโชว์ที่ pit garage เหมือนกันนะครับพร้อมกับ ข้อความซึ้งๆนะครับที่แปะเอาไว้ตรงหน้ารถให้เห็นกันนะครับรินก็เรียกว่าอาการหนักกว่าจอห์นเมียนะฮะก็คือผ่าตัดไปที่ขานะครับขาหักกันไปก็คงจะต้องพักยาวกันไปอย่างน้อย2สนามแล้วฮะ นะครับวันนี้นะครับเราได้เห็น setting ยางนะฮะส่วนมากในตอนแรกก็จะเป็น soft medium นะครับหรือว่า medium medium ก็มีแต่มันก็เมนเมนะครับว่าตกลงฝนจะมาหรือไม่มาหลายๆคนก็เตรียมเสื้อกันฝนไปนะครับแฟนๆที่เข้าไปชมเนี่ยแต่สุดท้ายนะครับก็ไม่มานักแข่งก็ไปสำรวจพื้นสนามดูนะครับว่า grip ยางการยึดเกาะนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ สิ้นสุดการฝึกซ้อมลงไปใน FP1 นะคนที่เร็วที่สุดก็คือโยฮัน Zarco นักแข่งหมายเลข 5 ของ Pramac Ducati นะครับส่วนคันที่ 2 เป็น Marc มาเคสครับคันที่ 3 อเลส เอสปาการโรคันที่ 4 อเล็กซ์ มาเคสคันที่ 5 ฮอเฮมาตินคันที่ 6 ฟาบิโอ ควาตาราโรคันที่ 7 แบรดบินเดอร์คันที่ 8 เปโกบัญญายาคันที่ 9 ฟาบิโอ ดิจานาโตนิโอคันที่ 10 มาโกเบเชกกี้คันที่ 11 ทากาอากินาคากามิคันที่ 12 ลูก้ามารินีคันที่ 13 มาร์ควิญญาเลสคันที่ 14 แจ็คมิลเลอร์คันที่ 15 มิเกล โอริเวล่าคันที่ 16 ราอูล เฟอร์นันเดสคันที่ 17 เอเนีย บาสเจนินีคันที่ 18 ฟรังโก มอร์บิเดลี่คันที่ 19 อัลกุโต เฟอร์นันเดสและคันที่ 20 จูนา โฟเกอร์นะครับนักแข่งเจ้าถิ่นนะฮะ ก็สรุป 2 คนนะครับที่บาดเจ็บไปแล้วก็ไม่มีใครลงแทนนะครับ Honda ก็ไม่ได้ส่งใครลงมาแทนก็เลยมีแค่ทั้งหมด 20 คน 20 คันกันครับ ตอนนี้ต้องระวังในโค้งแรกนะครับเราจะได้เห็นนักแข่งหลายๆคนเนี่ยก็หลุดกันไปบางคนถึงขนาดที่ล้มนะครับล้มในโค้งแรกก็จะมีอยู่ 2 คนนะฮะคนที่เจิมสนามก่อนใครเพื่อนเลยก็คือนักแข่งหมายเลข 41 ครับอเลส เอสปากาโลก็ล้มไปก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เดินกระเพกกระเพกนะฮะอุบัติเหตุนะครับปั่นจักรยานแล้วก็พลาดไปที่มูจิโร่ในอิตาลีในสนามที่ผ่านมายังไม่หายดียังต้องเพิ่งจะถอดเฝือกหรือมั้งครับเนี่ยแล้วก็มาล้มไปอีกนะครับแต่เจ้าตัวก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรมากนอกจากมันจะเจ็บซ้ำแผลเดิมเท่านั้นเองแต่ในท้ายที่สุดแล้วครับเขาก็กลับมานะครับหลังจากไปเช็คความพร้อมทำรถออกมาใหม่แล้วก็ขึ้นมาวิ่งนะครับแล้วก็ทำเวลาติดในหัวแถวได้ไม่ธรรมดานะครับส่วนคนที่ล้มต่อมาก็คือแฟรงกี้นะครับฟรังโกมอร์บิเดลี่รู้สึกว่า M1 ของเขาจะไปพลาดพลั้งอยู่ใน sector 3 ไปถึง sector 4นะครับในโค้งที่ 11 นะฮะเจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ ยามาฮ่าวันนี้ล้มคู่เลยนะครับฟาบิโอ ควาตาราโรก็ล้มในเวลาต่อมาแฟบนั้นก็ล้มในจังหวะเดียวกับเอสปาการโรนะครับก็คืออยู่ในโค้งที่1นะครับสุดทางตรงกันมาเนี่ยทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าโค้งที่1จะเป็นโค้งขวานะครับก็คือหลังจากที่รถเนี่ยใช้ความ เร็วมานะครับแล้วก็โค้งซ้ายมาตลอดแล้วก็จะมาเจอโค้งขวาหลายๆคนก็เลยกังวลว่ากริปยางมันจะดีหรือเปล่าเพราะว่าแก้มยางด้านขวาเนี่ยมันอาจจะ อุณหภูมิมันอาจจะไม่ได้อะไรทำนองนั้นลักษณะการล้มของทั้ง 41 และก็ 20 ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือ หน้าพับไปดื้อๆนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของการยึดเกาะของยางที่อาจจะไม่ดีดังนั้นเรื่องของตรงนี้จะต้องซีเรียสกันพอสมควรนะครับสำหรับทีมงานใน ทุกค่ายทุกทีมกันเลยทีเดียวนะครับซักสมเรียงในปีนี้นะครับอุณหภูมิในช่วงเช้าเนี่ยก็อาจจะยังไม่เจอแดดไม่เจออะไรตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับเพราะว่าเมฆดำเนี่ยปกคลุมกันมาแต่เวลาประมาณ 2 ทุ่มในบ้านเราในอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงข้างหน้านะครับมันจะอุณหภูมิสูงขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนักแข่งมาบ่นว่าร้อนนะครับแต่มาปีนี้ในช่วงเช้าเนี่ยยังไม่ร้อนกันเท่าไหร่ Marc มาร์เกซก็เกือบที่จะพลาดนะครับในโค้งที่7นะครับก็ขาลอยกันไปนะฮะ โค้งแรกนะครับนอกจากกริปยางมันจะไม่ดีแล้วนะครับนักแข่งทุกคนก็จะต้องระวังเรื่องของการเบรกให้ดีนะครับเพราะว่าสุดทางตรงนี่ใส่กันมาความเร็วประมาณ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยืนพื้นนะครับหลังจากนั้นทุกคนจะต้องเบรกให้เหลือประมาณ70 บวกลบนิดหน่อยบางคนก็อย่างเปโก้เบรกมา69นะครับอย่างแจ็คนั่นเลยก็เบรกมาประมาณ70 กว่านะครับดังนั้นถ้าการระยะการเบรกพลาดนะครับแล้วก็ รถ setting มาไม่ดีพอนะครับหรือว่าอุณหภูมิยางยังไม่ได้พอเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนกับเอสปาการโรหมายเลข41แล้วก็ควาตาราโรนะครับอาจจะหน้าพับไปดื้อๆในแบบนี้กันได้นะทุกคนสำหรับในคืนนี้นะครับเวลาประมาณ2ทุ่มเราจะได้ทราบผลนะครับว่าใครจะหลุดเข้าไปใน Q2 นะครับ10คันแรกแล้วใครจะล่วงเข้าไปใน Q1 นะครับเพราะว่าตอนนี้ FP2 เนี่ยถือว่าจะต้องวัดดูอุณหภูมินะฮะว่ามันจะพีคขึ้นไปมากกว่านี้กันหรือเปล่าอาจจะมีผลเหมือนกันนะครับเวลาที่ออกมาในแบบนี้นะฮะทุกคนจะได้เห็นเวลานะครับที่ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอยู่นะครับทั้งเหล่าดูคาติที่มาตามคาดแล้วก็สนามเก่งของ Marc Marquez ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับเมื่อเขาก็สามารถที่จะกดเวลาขึ้นไปในกลุ่มหัวแถวได้อยู่เหมือนกันรวมทั้งอาพิเลียของเอสปาโกนะครับที่แม้จะล้มไปก็เข้ามาได้นะครับส่วนยามาฮ่านั้นอาการยังทรงๆอยู่นะครับจะบอกว่าดีงามแค่ไหนเนี่ยยังไม่ทราบได้นะครับรวมทั้งดูคาติอันนี้ก็คือมันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องกดนะครับดังนั้นเราจะได้เห็นนักแข่งของดูคาติบางคนอาจจะเวลามาไม่ได้ว่าอยู่กลุ่มหัวแถวดังนั้นนะครับเฝ้ารอในตอนบ่ายของที่นั่นนะครับเวลาเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างกับ setting ยางที่มาในช่วงแรกอาจจะเป็น soft medium นะครับบางคนก็เป็น medium medium นะฮะแล้วสุดท้ายก็เอายางเก่าลงไปกดเวลาคือยางเก่านี่มันจะเหมาะครับกับอุณหภูมิที่อาจจะเย็นๆนะครับถ้าทำอุณหภูมิยากเนี่ยดูเหมือนว่า choice ยางเก่าเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากนะครับในการฝึกซ้อมหรือจะเป็นในรอบ Flying Lap แต่ยางเก่ามันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ในการแข่งขันได้นะครับเพราะว่าอายุการใช้งานมันจะสึกหรอลงไปนอกเสียจากว่าอาจจะเป็นยางเก่าที่ใช้วิ่งประมาณรอบ2รอบอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับน่าจะมีใครสักคนหนึ่งเสี่ยงหรือเปล่าแต่ถ้าจะต้องไปวิ่งในรอบ main race ในการแข่งขันประมาณ30รอบเนี่ยก็ไม่น่าจะไหวกันนะครับทุกคนเอานะครับย้ำนะครับในช่องทางการรับชมนะครับ2ช่องทางพิมพ์ค้นหาเอาเองนะครับไม่อนุญาตให้แปะลิงก์ฝากลิงก์นะครับนั่นก็คือ Spo TV 2ครับพิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไปเลยนะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็น BT Sport 2 นะครับส่วน PPTV HD 36 คาดว่าน่าจะได้ถ่ายทอดในรอบแข่งขัน sprint นะครับเดี๋ยวขอคุยเรื่องของ Moto2 นะครับสักเล็กน้อยปิดท้ายนะครับในคลิปนี้น้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับนักแข่งของไทยนะครับนักแข่งหมายเลข35 ก็ผลงานยังถือว่าไม่ดีงามสักเท่าไหร่สนามนี้ก็ หลายๆคนที่ตามก้องมาก็บอกว่าเอ๊ะนะครับผลงานของก้องอาจจะดูเหมือนไม่ง่ายเลยนะครับที่จะเรียกว่าฝ่าเอานักแข่งกลุ่มหัวแถวหลายๆคนขึ้นไปได้ดังนั้นก้องมาในคันที่16เนี่ยก็ถือว่าทรงๆอยู่นะครับมันก็เป็นอันดับที่อาจจะบอกว่าแย่หรือเปล่าก็ไม่ถึงขนาดแย่นะครับนะแต่ยังคงได้ลุ้นกันอยู่รวมทั้งเพื่อนร่วมทีมนะครับที่ยังกู่ไม่กลับเลยนะครับไอโอกุระนะฮะคนที่เร็วก็คงจะเป็นนักแข่งหน้าเดิมๆนะครับที่เราจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นเปโดร อคอสตาอาลอนโซโลเปสนะครับพวกนี้ก็จะซ้อมกันมาดีนะครับมาดูเอลกอนซาเลสอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะครับเดี๋ยวค่อยไปให้กำลังใจกันต่อนะครับ MotoGP นั้นเขาจะลงซ้อมในรอบ2ทุ่มนะครับทุกคน2ทุ่มตรงนะฮะแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็ไปชมก่อนหน้านั้นนะครับ FP2 ในรุ่น Moto3 แล้วก็ Moto2 ก็จะซ้อมเหมือนกันก็ไปให้กำลังใจน้องก้องสมเกียรติจันทรากันได้เกือบลืมไปเลยนะทุกคนค่ำคืนนี้ครับมี Formula 1 นะครับ F1 ที่แคนาดานะครับก็ไปให้กำลังใจนักแข่งคนโปรดได้นะครับใน เวลาที่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างที่จะดึกพอสมควรนะครับ F1 เนี่ยวันนี้การซ้อมมา FP1 มาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ FP2 มาตี 4ส่วนช่องทางการรับชมใน F1 นั้นก็คือ beIN Sport 1 ครับพิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไปจะได้รับชมนะครับผมไม่รู้ว่าจะดูไหวหรือเปล่าเดี๋ยวคงจะต้องโดบกาแฟนะครับรอกันไว้ในค่ำคืนนี้โอเคนะครับเดี๋ยวฝึกซ้อม FP2 เสร็จค่อยมาคุยมาวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับสนามที่ 7 MotoGP Sachsenring ในปีนี้ที่เยอรมนีครับ